ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัด เพชรบูรณ์ครับ นี่ฮะ มาถึงแล้วครับ 11 โมงพอดีเป๊ะเลย ฮะมาดูคันนี้ครับ คำปั่น สีหสิงห์
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เพิ่นปลูกมันมาเลย
ปลูก
ฮะ
บ่ได้ปลูกบ่ได้ปลูก
มา
แบบ บ่ได้
นี่ฮะคันนี้เลยโอ้โห รถ คันนี้ก็คุยราคากันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู รถนะฮะว่ามันอยู่ในสภาพแบบไหน โอ้เป็นรถโรงเรียนนี่นะ ใช่โรงเรียนไหมเนี่ย น่าจะเป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กครับ สีหสิงห์ ป้าย30ครับเป็นรถทรงสูง รถยาวประมาณ10 เมตร นี่ฮะ ช่วงร่าง hino ครับ เป็นยาง900เลย ป๊าด วิ่งทางแดง โอ้ยางหน้าข้างนี้สวยเลย สภาพ น่าจะได้ตัดแล้วมั้งเนี่ย แต่รถเนี่ยโหโคตรใหญ่เลยนะครับ ตัวจริงโคตรใหญ่เลยรถ10 เมตรสูงด้วย นะ โอ้ภาษีไม่ขาดด้วย14 ตุลา 66รถวิ่งงานอยู่ เป็นคัสซี hino แต่ยี่ห้อ hino แต่ไม่รู้เป็นรุ่นไหนครับ โอ้ เกียร์เบลเอ้ยคัสซีเบิ่มเทิมเลย นี่ฮะ ถางหน้าด้วย เป็นเกียร์ JCM ครับ เนี่ย JCM 6 เกียร์ ถ้าเป็นเสื้อลายเขาจะเรียก เกียร์ร็อกนะครับเกียร์หรือ JCZ สีมีดามด้วย มี เชื่อมนะครับ เป็นลมทิฟฟี่ป่ะเนี่ย อ๋อเป็นลมทิฟฟี่ครับใหญ่ขนาดนี้ต้องทิฟฟี่ละ รถ แบต2ลูกครับ รถคือฝุ่นเต็มเลย รถ คัสซีรุ่นไหนโอ้โหโคตรใหญ่เลยนะหน้า10แล้วมั้งฮะ โอ้ใหญ่ป่ะนี้ โอ้ร้านค้านะครับไม่ใช่โรงเรียน โอ้แกมี2คันนี่นะ หนุนข้างในมาดูรถครับ สวัสดีครับผม โอ้ฝั่งนี้เข้าไม่ได้เลย ขอเอาเล่มมา เอาเล่มขอเล่มกับเขานะฮะ วันนี้มาไม่ได้ขับกลับนะครับ พอดีตรงกับบุญเดือน4หัวหน้าสอนไม่มาก็เลยไม่อยากขับด้วยครับ ฮะเดี๋ยว วิ่ง อะไรล่ะ เขาเรียกอะไรนะ จ้างรถยกหูตอรเจริญยนต์ดีกว่า 6BF 170แรง เครื่องนอกครับพวกนี้ ประมาณคันน้ำมันเครื่องขาดนิดนึง สายเกียร์ด้วยครับโอ้โหสายเกียร์ยาวด้วยนะ แปลง บอฝุ่นมาเยอะแท้ตัดเลยนะ ติดเกียร์ปะ โอ้โหที่นั่ง อย่างเยอะเลยล่ะ แต่รถเนี่ยสภาพนี้น่าจะได้ตัดนะครับ สภาพมันเก่า สภาพมันเก่ามากโอ้กุญแจอยู่นะเพื่อนขอเล่มนะครับอะ
ขอดูหน้าเล่มหน่อยครับผม
ลมก็ไม่รั่ว หรือเขาวิ่งนักเรียนอยู่ป่ะนะ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทไว้สักพักครับเดี๋ยวมาดู อ๋อ
เกียร์สี่มันหลุดแล้วผมไปผ่าเกียร์ปี 52อ่ะ
อืม อืม
ซ่อมเกียร์ทั้งหมดเลย
ดีอย่างเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ไม่ตั้งแต่ผ่ามาไม่มีปัญหา ไม่มีหลุดไม่มีถอนไม่มีอะไรสบายเลยตอนเนี้ยแต่ปี52อะมันชอบหลุด
อ๋อ ครับ
เวลาวิ่งแล้วมันชอบ
ซื้อมากี่ปีแล้วครับ
ซื้อมาแต่ปี52ครับ
ปี52
ผมจะผ่าเครื่องปี52มา
เห็นหมายเลขวะ เนี่ยหมายเลขมันจะเป็นตัว TE 120มันเป็นเหมือนเลขตอกนะครับ เหมือนเลขตอกขนส่ง แต่คัสซีใหญ่ ไอ้รถบัสข้างในป่าแกเพิ่งซื้อมานะครับ
ตายแล้วนะ
ฮะ
ตายเนี่ย
พาไปยัง โอ้ย เอา เครื่องก็ มี ไอขึ้นครับ ไอ ลักษณะน้ำมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่น้ำพุ่งนะครับ มันเป็น หม้อน้ำมันเต้นนะเต้น พอน้ำขยับมันก็เลย พุ่งมาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่น้ำพุ่งนะลักษณะนี้ โอ้เบรกแห้งด้วยข้างหน้า power ไหมเนี่ย น่าจะ power แล้วใหญ่ขนาดนี้ ปั๊มลมก็เป็นปั๊มลมในตัวนะครับไม่ใช่ปั๊มลมแปลง ควันไม่ขาวนะครับ นะสตาร์ทได้ลมได้6 ปอนด์นะครับ อันนี้กระปุก power กระปุกไปเติม คันนั้นแกซื้อมา 250,000ครับ ทรัพย์ไพบูลย์ซื้อมาจากกาฬสินธุ์ รถกาฬสินธุ์ คนเยอะครับ ถึกวะตรงวะ อันนี้ไม่ลองขับหรอกครับ <laughs> โอ้ เบาะเบอะ นี่ เอาเล่นกันไหม คิดว่ามีตังค์ไหมครับเนี่ย ผมว่าลักษณะนี้น่าจะมีตังค์นะเนี่ย นี่ลักษณะนี้มาเปิดดู เขี่ยดูครับ ขยะ มีทั้งหวีทั้ง อันนี้เลย ทั้งหวีทั้งกระจก แกเคยไปหารถอยู่กับผมอยู่นะแต่ไม่มีนานเห็นไหม เป็นไงผมว่าแล้วว่าต้องมีตังค์ โอ้แถวนี้ฝุ่นเยอะนะครับ6 บาทครับ6 บาท <laughs> ใส่กระเป๋า แม่ ใส่ไว้ให้คืนก่อน เผื่อไม่ได้ราคากัน มีทุกช่องนะครับเงิน เศษเหรียญนี่มันจะอยู่ช่องตามตรงนี้นะฮะ ลองเปิดดูครับใครมีรถ นะฮะ ไปครับผมนะฮะ เดี๋ยวไปคุยราคานะครับ คุยกับราคากับอาแกแล้วก็กลับบ้านครับ ตอนนี้มีงานเดียว เร่งด้วยไปเร่งเลยนะหน้าเบื้องน้ำนะ ไดชาร์จอยู่นะครับ นี่เกียร์ลม พัดลม โอ้ไฟก็ติด ตัวนี้ ใบพัดหาย ไฟก็ติดครับ พัดลมติด เกือบทุกตัว มีตัวคนขับไม่ติด ไปครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยว
ว่าคันอยู่
ไป ฮะ
คันอยู่
คาดแห้งเท่านั้น คาดแห้ง มาเรามา ลุ้นกันครับถ้าลงคลิปก็แสดงว่า เรียบร้อยโรงเรียนจีนแต่น่าจะเรียบร้อยครับราคา นะเพราะว่าคุยกันคร่าวๆแล้วถึงเดินออกทาง